ถนนคนเดินแม่ฮ่องสอนค่ะ
จ้าแอปถั่วเน่า
แล้วเราขออันอันนี้
คางปอง
กุ๊บไตออ
อ๋อกุ๊บไตออแบบยังไม่ได้ย่างเนาะดูความประณีตของคุณแม่ครับ
ไม่หรอกไม่เอาตังค์เพราะจ่ายตังค์ยายแล้วอ่ะ
คลุกกันสดๆเลยนะครับนะก็ทอดแหนมคลุก
จ้า
ครับ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อที่จะมาเดิน ถนนคนเดินยามค่ำคืนแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีสาวไตท้องถิ่นพาเราเดินนำเที่ยวในวันนี้นั่นก็คือปุ๊บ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 ใครเอ่ยไม่ซุงอ๋อน้องบัวลอยคนงาม
ไม่ซุงอ้อ อ๋อเมื่อในน้องบัวลอยปลามาเลยอันถนนคนเดินแม่ฮ่องสอนค่ะ
จ้า
อ๋อจากจากที่เคยอยู่ตีหนองจองคำแต่เดี๋ยวเป็นปิดปรับปรุงตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ค่ะก็เลยย้ายมาที่หอนาฬิกาตรงนี้ค่ะ
อ๋อ เขาปิดปรับปรุง
กำลังสร้างใหม่ด้วยหอนาฬิกาสวยไหมคะ
ครับ
ทุกทุกหกโมงจะมี นกกิ่งกะลาที่รูปปั้นอะไรออกมารำโชว์ <chuckles>
โอ
โอ้
ค่ะ
้เรามาช้าไป
ไม่ทันละ
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เสียดายมากเลย
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ
ได้ได้ได้ค่ะทักทายครูคนนี้หน่อยสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีเจ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เจ้าวันนี้ น้องสาวเราห้างหลีไหม
ใส่แมสก่อน
ข้างหลีแต่แต่ค่ะ
ห้างหลีแต่แต่ค่ะเนี่ยโอ้โหสง่าผ่าเผยมากเลยอ่ะอืม
มามาแม่ฮ่องสอนต้องมาเดินนะคะ
จ้านี่ดูชุดน้อง
ช่วงนี้
ของบัวลอยนะโอ้โหสาวไตงามงามนะมาดู
ต้องปิดแมสป้องกัน
ได้เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องบัวลอยปิดแมสกันเนาะ
ใช
ครับอ่ะมาดูสินค้านิดนึงครับ
่
โอ้โหมี
ขมุนตับควาย
ขนม
ฮะ
ครับ
บ้านน้องเรียกขนมขมุนตับควาย
ขมุนตับควาย
<laughs> ใช่
<laughs> จ้ะขมุนตับควายเป็นอย่างนี้นะครับนะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อมูลตับควาย
ครับ
หรือขนมมาอย่างก็
ครับ เป็นถ้าทางภาคกลางก็จะเป็นขนมถังแตกนะขนม
อ๋อใช่
ขนมถังแตกใช่ใช่เมื่อกี้เกิดจะเรียกแล้วกลัวเรียกผิดขนมถังแตกนี่เอง
คนคนไตบอกว่าข้าวมูลตับควาย
อ๋อ จ้ะ
ชอบกินมากน้องชอบกิน
อ๋อ
เอาไหม
มาก
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวกลับมาเอานะคะ
ได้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 อ่ะเดี๋ยวมาดูสินค้าก่อน
ครับ
อ่าถนนคนเดินแห่งนี้เขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ่าน่าจะเป็นประมาณสี่โมงเป็นต้นไปแหละครับ
เปิดสี่โมงแล้วปิดอ่า
ครับ ประมาณสามทุ่มครับ
อ๋อปิดสามทุ่มนะครับเนาะอ๋อครับครับขอบคุณมากคร
ครับผม ครับครับผม
ับนะไปเดินดูสินค้ากันเรื่อยๆกันก่อนนะครับนะ โอ้โหนี่อะไรเอ่ย
บาร์บีคิวค่ะ
ครับ
บาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวนะครับนะ
แต่ยังไม่ทาซอสนะคะ
อ๋อครับ
เพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบอะเนาะเราก็เลยต้องให้เขาทาซอสแล้วก็ออริกาโน่
ครับครับ อืม
สนใจไหม
แวะมาดูอีกทีนะครับขอบคุณมากครับอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดินดูของก่อนนะครับโอ้นี่อะไรเมนูแกงไตปลาอ๋อหมดแล้วเหรอครับ
หมดเลยอาหารใต
โอ้โหขายดีขายดี้มาก โอ้โหแสดงว่าเรามาช้ากันมากเลยนะ
แต่เราได้กินขมิ้นนะ
ครับ
ค่ะ
นะ ของขายวางกับพื้นแบบนี้ครับมี
โอ้ ไส้กรอกทอดอันนี้อะไรคะนี่ปอเปี๊ยะทำไมเป็น
ลูกชิ้นต่างๆฮะ
ปอเปี๊ยะรูปทรงแบบนั้น
อ๋อปอเปี๊ยะ
เจ้า
ฮอทดอกไส้กรอก
ทำลงม้วนสดๆเลย
เกี๊ยวทอดนะครับพริกยัดไส้ทอดเนี่ยพริกยัดไส้ทอดฮอทดอก
เท่าไหร่คะ
ถุงละสิบบาทเองค่ะ
อ๋อทองม้วน
ชิมพอได้นะคะ
น้องขอปอเปียะด้วย
สูตรจะเหมือนที่
หิวปอเปียะน้องขอซื้อปอเปียะ
อ่าผงจุ่มไหมอ๋อน้องบัวเราชอบกินเหรอครับ
เอาเลยจ้า
ใช่น้องชอบปอเปียะ
อาจัดไปครับ
แต่ไม่เคยเห็นแบบนี้เนอะ
น้องขอสอง
ได้ค่ะ
อ๋อได้เลยจ้ะครับอือหือ
ลองชิมดูไส้ปอเปี๊ยะไม่เหมือนเจ้าอื่น
ชิมไหม
อ๋อได้เลยอ่ะ
หิวข้าวแน่เลยรอเรา
อันนี้คือทำทำสดๆตรงนี้เลยนะคะ <laughs>
น้องบัวลอยหิวข้าวหรือเปล่า <laughs> กินเบาๆนะจ๊ะเดี๋ยวยามค่ำคืนนี้จะพาไปหนักอีกอ๋อไม่ใช่นะ
หวานไม่หวาน
ครับ น้องบัวลอยก็โดนละขนม
ปอเปี๊ยะ
อ่า
มีที่นั่งทาน
ของน้องของน้องปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ ครับของครูเองเป็นทองม้วนนะครับนะครับ
โอ้มีพริก
ใช่พี่ชอบเมนูนี้มากเลยนะครับ
ปอเปี๊ยะยัดไส้หมูค่ะ
ก็
ทำสดๆเลย
มาดูนะนี่ทองม้วนนี่แบบนี้เลยเหมือนคล้ายๆปลูกกลุ่มเลยเนาะครูเองครับ
แม่แม่ไม่ได้ทำนานละ
ครับ
อ๋อแม่
แบบนี้นะ
ทำค่ะเป็นแม่บ้าน
เหรอคะเออ
ครับ โอ
ทำ
้
แต่นี่เป็นไฟฟ้าเด้อ
ค่ะอันนั้นก็ไฟฟ้าเนี่ย
อันนี้เป็นไฟฟ้า อื
อ๋อดีค่ะ
มครับครับ
หมุนอย่างนั้นเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากคร
จ้าแล้วมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ับอ่ะ เราก็มาช้ากันนิดนึงแต่ก็ยังเห็นสินค้าอยู่นะครับนะ วางกับพื้น นะเสื้อผ้านะ
แอป
บาร์บีคิว
แอปแอปแอปถั่วเน่า
แอปถั่วเน่าแอป
อ่าครับช่วยอุดหนุน
แอป
ปลาดุก
หน่อยครับ
ปลาดู
แอปบอลโอ้นึกถึงพ่อวัดเลยแอปบอล
โอ้อุดหนุนพ่อค้านะครับพ่อค้าอยากขาย
แอปจิ้นส้ม
แอปจิ้นส้มแอปหมูสับ
ครับผมข้าวเหนียวก็มีครับ
ครับอื
จ้า เอาแอปอะไรไหมจ๊ะ
เดี๋ยวดูก่อนเนาะ <laughs> บาร์บีคิวก็น่ากินครับนะ
ขอดูก่อนเนาะ เอาไหม
โอ้โห
ไม้ละสิบบาทสิบบาทเองครับ
ครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับลองดูการย่างนะครับนะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่ะเดินชมสินค้ากันเรื่อยๆนะครับนะครับ ว้าว
แล้วของของเหมือน
อันไหนคะถามได้จ้า
เหมือนของใกล้หมดแล้วนะคะ
โอ้ใช่ใช่
ข้าวเหนียวค่ะ
ครับ โอ้เปิดตั้งแต่สี่โมงตอนนี้ของก็เริ่มจะหมดแล้วเนาะ
จ้า
ครับ
สามกองต้นตำรับ
จะไปซื้อ
คางปองนั่นก็คือเอ่อ มะละกอใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
อันนี้มะละกอ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ครับ
อันนี้เป็นหัวปีค่ะ
เอาไหม ค่ะเอาเอายี่สิบบาทก็ได้
อ่ะยี่สิบอันนี้คือหัวปลี
สิบบาทอย่างละสิบไหมอย่างละสิบค่ะอันนี้อะไรคะ
เอาอย่างละสิบ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเห็ดค่ะ เห็ดเห็ดเข็มทองค่ะ
เห็ดเข็มทอง
เอาอย่างละสิบก็ได้ค่ะ
อืมแล้วเราขออันอันนี้กับ
คางปอง
อันไหน
อันนี้แล้วก็อันนี้ได้ไหมอันนี้ถั่วพู
ได้ได้ได้
อันนั้นถั่วพู
ถั่วพูซิ่ง
ไม่เอาสองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะถั่วพูซิ่งอันนี้ถั่วพูซิ่ง
ถั่วพูซิ่งงั้นเอาคางปองกับถั่วพูซิ่งแล้วกันเนาะเอาที่น้องบัวลอยกินนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
เราต้องตามใจนางเอกนะวันนี้นะ นาง <laughs> เอกสาพาเราเดินเที่ยวเนาะ
นานๆทีจะเจอกันที่ maehongson ค่ะ
ใช่ ครับพอดีว่าช่วงก่อนพี่เจอน้องบัวลอยวิ่งอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเลือกตั้งค่ะ
ก็เลยแวะเอาส้มไปฝาก
อร่อยไหม
<laughs>
<laughs>
จ๊ะ
แวะเอาส้มไปฝากใช่ใช่
บังเอิญสุดๆเลย
ก็ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ช่วงก่อนก็เจอกันที่เชียงใหม่บ่อยเนาะรอบนี้น้องบัวลอยก็พาพี่มาเที่ยวที่
ค่ะใช่
maehongson
ใช่ค่ะ
ปิดทริปที่ maehongson ที่น้องบัวลอยเลยจ้ะ อ๋อนี่ครับนี่ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ถั่วพูซิ่งนะครับ
เยอะมาก เยอะมากยี่สิบบาท
โอ้โหเยอะมากเลยน้องบัวลอยจ้ะ ว้าวไป
กินแล้ว
ครับ
ลืมมาเสือมาเนาะ
โอ้โห
ปูตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับนะ
โห
ซาลาเปานะครับเนาะมีมันโถด้วยเนาะครับ โอ้เหลือแค่นี้นะครับ
โอ้บะหมี่ทรงเครื่องหมดแล้ว
บะหมี่ทรงเครื่องก็หมดแล้วโอ้โห
โอ้โหอันนี้ไส้อะไรคะ
แสดงว่าเรามา
มาช้ามากครับ
เรามาชาม
เอาถั่วแดง
อ่ะหัวเองอุดหนุนละถั่วแดงครับ
ทำเท่าไหร่คะ
สิบบาทนะครับไม่แพงครับอุดหนุนกันได้นะ
ถั่วแด
เนี่ยนะครับ
ถนนคนเดินนี่มีวันไหนบ้างครับนะครับ
มีทุกวันครับ
มีทุกวันเลยโอ้โห
ถึงปีหน้าถึงปีหน้ากุมภา
อืม
โอ้มีถึงปีหน้ากุมภาเลยครับ
อยู่ครับ
เออปรับปรุงใหม
ปรับปรุงเนาะใช่ใช่
่
ปีหน้าปีหน้า
ใช่ ครับขอบคุณมากครับอ่ะ
บัวหิมะค่ะ
บัวหิมะอ่าใช่ใช่ใช่ครับอันนี้เกฟฟู้ดนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอะไรเอ
ขนมยัง่แม่
ย
ขนมสารภูจ้ะ
สารภูไม่เคยกินไส้อย่างคะ
อืม
มีไส้มะพร้าวกวน
อ๋อ
อบเทียน
เหรอ
แต่น้องอยากลองนี่น้องอยากลองมากเลย
ขนมตาบะขนาด เอาเอา โอ้โหระวังเมานะ
อ๋อเอาไหมเอาไหม
น้องอยากลองมากเลย
เอาเลย
ครับ ขนมอะไรนะครับแม่
อันไหนจ้ะ
อันเนี้ยครับ
สารภู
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 สารภูนะแต่น้องบัวลอยไม่สนน้องบัวลอยบอกว่าสนเข้า
อยากอยาก
คนเมืองเปิ้น
เข้าหมาก
ใช่น้องขอลองได้ไหม
ฮ้องขนมกาบเกียง
อ่ะได้จัดไปอ่ะสิบบาทเอง
ค่ะ
น้องบัวลอยว่าขอลองก็ต้องจัดนะครับเข้าหมากนะ
เป็นเท่าไหร่เจ้า
สามสิบบาทจ้า
ครับอืม
ค่ะ
บาทนะคะ
มีข้าวซอยจ่อได้ไหม
ใครมาเที่ยวก็แวะมาเดินได้นะแม่เนาะ
ครับ
จ้า
ข้าวซอยจอนี่ไงน่ะ
ครับ
ข้าวซอยเนี่ยข้าวซอยแห้งอ่ะปกติข้าวซอย บ้านเราจะมีน้ำใช่ก่อน
ครับ
อันนี้เปิ้นเอามาผัดอ่ะเอามาผัดเอามายำ
อ๋อื
อ ม
ก็เหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะแล้ว
ครับ
เจ้า
ก็มีน้ำข้าวข้าวซอยน้ำก็มี
ครับ
อันนี้มันจะเป็นข้าวซอยแห้ง
เจ้าขอบคุณค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับนี่มีเมี่ยงหวานด้วยครับอ่ะ เมี่ยงหวานป้าธานีครับ
สามสิบ
ปั้นขนมจีบสดๆเลย
ครับ
จ้า
ไปอันนี้อะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวน่ากิน
อ๋อ
จ้า
หอมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
<laughs> เตี๋ยวแห้งค่ะ
หิวอีกแล้ว
ครับโอ้โห
<laughs>
ยำกับแม่
ได้กิน แล้วหิวเลยนี่
ยำก๋วยเตี๋ยวแห้ง
น่าจะ
ไง
ค่ะ
อร่อยคุณแม่แบบ
ครับ
น้ำเงี้ยวค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
เฮ้ยน่ากินได้ตัว
ครับ แม่แอบสนใจใช่ไหม
<laughs>
แม่เดี๋ยวค่ะตอนนี้นั่งน้องมานั่งดีกว่า
ได้จ้าได้ค่ะ
ครับแม่ไปกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณแปดโมงเก้าโมงเนี่ยจ้ะ
อ๋อคุณแม่ปิดประมาณแปดโมง
จ้ะ
เดี๋ยวมากินข้าวเส้นนี้เนาะเดี๋ยวน้องเดินมากิน
เก้าโมงอ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าได้
เนอร์
เดี๋ยวมานะครับแม่ครับครับถ้าแม่ยังไม่ปิดร้านนะครับ
ค่ะได้จ้า จ้า
นี่ก๋วยเตี๋ยวโก้ไตนะครับ
จ้า
ให้สาวๆเดินดูของก่อนนะครับ โอ้โห อารมณ์ประมาณงานฤดูหนาวเลยนะน้องบัวลอยนะ <laughs> จ้ะ ไก่ย่างอร่อย
ชอบไหมแม่ทิพย์ชอบกินอ่ะ
ใช่
ไม้ละสิบบาทเจ้า
เอาเอาสัก ห้าไม้ก็ได้เจ้า
อ่าคนเองจัดแล้ว
เดี๋ยวมาเอาเนอร์
เจ้า
เดี๋ยวย่างก่อนเนาะห้าไม้ครับ
จ่ายตังก่อนเลย
เจ้า
ครับ
อย่าลืม
ขอบคุณค่ะ
ครับมา
ไปสรวย
สรวยสเก
ใช่ รู้สึกว่าน้องบัวลอยวันนี้เฉิดฉายเหลือเกิน
ต้อง
เหลืองอราม
<laughs> ใช่หรืออาราม
ต้องต้องต้องเดินต้อง ต้องเดินตามหลังน้องนะคะ
นี่ ได้เลยจ้ะครับ โอ้นานๆเจอกันทีน้องบัวลอยก็ยังสง่าสวยมากเลยห้างหลีครับ อ๋อข้อปลูก
เดิมนี่ไงมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนใส่ชุด
งาสูตรโบราณ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องสั่งนะ
ครับ
อ๋อค่ะเราสั่งได้ค่ะ
ขอดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนะ
คุณแม่หนึ่งชุดนะคะ
น้องบัวลอยมีเพื่อนแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะเจอคนใส่
<laughs> นี่ไงนี่ไงใส่ชุดเหมือนกันนู่นๆไปแล้วนู่นนู่นนู่น
ใส่ชุดไทย
อ๋อโอเค
<laughs> ใส่สิ้นเหมือนกันเห็นไหมน้องบัวลอยมีเพื่อนละครับ
ทำไมปืนนี่นะให้เบียร์ดู
นั่นใส่หมวกด้วย
อ๋อใส่หมวกด้วยสิ
ใส่ไทย
อ๋อได้ได้ได้
อ๋อ
โอ้นี่เป็นสาวเวียดนามเลยเนี่ยสาวไตเนาะ
อ่าไทยใหญ่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือกุ๊บ
ไทยใหญ่
กุ๊บไต้
ไทยใหญ่ค่ะไทยใหญ่
อ๋อกุ๊บไตออกุ๊บไตออหรือว่ากุ๊บไทยใหญ่นั่นเองครับโอ้สวยมากบัวลอยครับ
อ๋ออ๋อ สวยไหมคะ
สวยมาก
ลายสวย
ใช่นี่คืออะไรเอ่ยดูหน่อยโอ้โห
อันนี้คือข้าวปุก
ข้าวโป๊กนะ
โอ้แผ่นใหญ่หมด
ข้าวปุกงา
อืม
แบบยังไม่ได้ย่างเนาะ
ข้าวปุกงาอันนี้เป็น
ยังไม่ได้ย่างครับ
นี่หนูข้าวเหนียวใช่ไหมคะใช่ข้าวเหนียวดำ
เออข้าวเหนียวดอยค่ะเหนียว
อันนี้อะไรเอ่ย
อ๋ออ๋อ
ดำ
อ๋อนี่หมดแล้ว
ว่างเปล่าหมด
ค่ะขอถ่ายรูปหน่อย
หมดแล้วจ้าจ้า
แล้ว
ฟังค่ะ
หมดแล้วขายดิบขายดีมากนะข้าวหยากู้
เราสั่ง
หมากโหลยนะ หอมๆเลยเนาะครับ สูตรโบราณจากคุณแม่เลยครับ
อ่าโบราณที่ๆเลย <laughs>
ครับโบราณแท้ๆนะแม่เนาะครับ ว้าว
ถ้าคนคนสมัยก่อนเขาเรียกเขาปลูกงานหน้าเก่าไง
อืมครับ
เออตำนานเปิ้นมาจากนั้นน่ะ
ครับ
มีพระเอกน้อง
คุณแม่ขายมาหลายปีเนาะ ฮะ
นี่ญาติฝั่งพี่สะใภ้
อ๋อ
อ้าวเหรอรู้จักกันเหรอโอ้โลกกลมเหลือเกินนะเป็นญาติๆของน้องบัวลอยครับ
เก็บภาพแป๊บนึงนะคะพี่เบียร์
ครับ เจ้านี้เจ้าดั้งเดิมนะคุณแม่เนาะ
จ้าดั้งเดิมจ้ะ
ครับขายมากี่ปีแล้วครับแม่
ตั้งแต่เพิ่นเปิดถนนคนเดินใหม่ๆนู่นน่ะลูกอืมประมาณ
อ๋อครับ
สี่เจ็ด
ครับ
หรือว่าใครเรียกชื่อน้องแล้ว
อ่า
สี่ปีสี่เจ็ดแล้ว
น้องก็สวัสดี
อ่าสี่เจ็ด
โอ้หลายปีนะครับนะขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
จ้าขอบคุณเหมือนกัน
รอขอแป๊บนึง
เอาคุณเองสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วค่ะ
อ่าจัดไปนะ
ต้อง ดูที่ใส่โอ้
อืม
โอ
จะบอกว่า
้
งา
มีทุกปีเลยน้องเจอทุกปี
งาหวยงา
ครับ แล้วก็ใส่งาแบบนี้
อืม
แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะครับพอดีคำนะครับ
จ้า มันจะได้กินง่าย
อืม โอ้มีความประณีตของคุณแม่ครับ
อืม ไม่ใส่ถุงมือแต่เราไม่จับเราเอา
ขายมาหลายสิบปี
โอ้มีดูไม้คุณแม่สิ
ครีมคีบเอา
ครับ <laughs> โอ้ได้บรรยากาศเนาะ
ใช
ชุดเท่าไหร่
่
ครับ
คะแม่
อันซาบาทจ้าลูก
เก้าบาทเช้า
ซาวบาท
ค่ะซาบาท
บาท
ยี่สิบบาทเองอุดหนุนอุดหนุนครับ
จ้า จ้า
ราคาไม่แพงนะครับ
อืมมีน้ำอ้อยตัว
น้ำอ้อยนะ ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืมได้
ขอบคุณค่
คุณจ้า
แล้วครับขายดีขายดีครับคุณแม่
ะ ยินดีนำน้ำค่ะแม่
จ้าจ้วมาลูก
น่ารักไหมคะ
ครับ น่ารักมากเลยน้องบัวลอย <laughs> ครับไป ต่อเนื่องครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้เกือบลืมของเรา <laughs> เอาวางไว้ตรงนี้อ่ะ
เยอะเลย
อ่าค่ะ
ครับไป
เนี่ยเมื่อกี้มีคนเรียกชื่อน้องแล้วน้องก็
ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วน้องก็เลยอันหันไปแล้วน้องก็สวัสดีเลย
<laughs>
รีบเลย
ครับ
โอ้ขนมถ้วย้บัวลอยบัวลอยกินบัวลอยไหม
โอ บัวลอยกินบัวลอยหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> ครับ
โอเคบัวลอยอยู่ข้างๆน้อง
อะไรกันกำลังต้มบัวลอยนะครับ
น้องคิดว่าเขาเรียกชื่อน้อง
นี่เบียร์
อ๋อเขาขายบัวลอย
ให้เบียร์ชอบกินชุดเท่าไหร่คะ
เนี่ยเห็นไหมอ่ะ
<laughs> น้องบัวลอยนึกว่ามีคนเรียกใช่ไหม
เวลา ใช่เพราะว่า
ครับ
อ๋อแม่อ๋อ
บัวลอยบัวลอยอยู่ข้าง
แต่จริงๆเขาขายบัวลอยอยู่ข้างร้านนี้
ขอขอซื้อบัวลอยหน่อย
ๆตอนนี้อายมากเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาเรียกว่าบัวลอย
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ อ่า
ที่จริงเขาเรียกเขาจะมาซื้อของหรือเปล่าแล้วแล้วน้อง
ใช่
อ๋อ
คิดว่าเขาเรียกชื่อน้องน้องก็เลยหวัดดีค่ะ
จ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะน้องบัวลอยก็เลยปล่อยไก่เลยครับ
ไม่เป็นไรมันมืดไม่เห็น
อ่าเรียบร้อยครับ
ขนมถ้วยขอบคุณค่ะ
ครับนะอุดหนุนคุณเองก็อุดหนุนแล้วครับ
มีแต่ของหวานนะตอนเนี้ย
ตอนนี้มีแต่
ของทอดของหวานของอ้วน
ของทอดของ
ครับ
ของขนม
ครับ
ได้ค่ะ
ขนมไข่นกนะครับอืม
กินไม่หมด ขอสักสิบบาท
สาวๆรู้สึกว่าจะเน้นขนมนะครับ
มันน่ากินทุกอย่างเลย
ได้เลยอ่ะ หรือว่าเผื่อท้องมากินอะไรยามค่ำคืนนี้หรือเปล่า
ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ดูเมี่ยงคำ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อุดหนุนครับสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็มีเมี่ยงคำนะครับมีไข่ปิ้งนะ
ปิ้ง
ครับ นี่
งานแข็งโอ้ยดู
ข้าวจีสิบบาทนะครับ
โกยปิง
โกยนี่ล้ำนะเนี่ย
กล้วยปิงต้องใช้สำเนียงน้องบัวลอยนะกล้วยปิงนะ
โกยปิง
<laughs> สำเนียงไตเนาะครับกล้วยปิง บาร์บีคิวปาปริก้าพิซซ่า เมื่อกี้น้องบัวลอยก็ปล่อยไก่ไปชุดใหญ่นะ นึกว่าคนเรียกบัวลอยแต่ไม่ใช่เขาซื้อขนมบัวลอย <laughs> ร้านข้างๆนะ
ใช่
ไม่เป็นไรจ้ะน้องบัวลอยพี่ให้อภัยจ้ะ
แม่ต้องอันนี้แม่แม่ต้องมาดูนะคะ
ปากกายทำตรงนี้ได้นะลูก
ครับ
ชื่อน้อง
คุณยาย
ครับ
มาทำตรงนี้ได้สองยา
ขาย
โอ
ค่ะบัวลอย้ค่ะ
ขนมตะโก้ซาคูไส้หมู
โอ้อร่อยค่ะเดี๋ยวให้ชิมตะโก้เลยเนี่ย
ครับ ครับกุ้ยช่ายนะห่อหมกโอ้นี่
ผมบอกปลากายค่ะ
ห่อหมกปลากายครับ
ลองไหม
ไปชิมนะถ้าไม่อร่อยไม่เอาตังค์
อ่ะ งั้นอุดหนุน ห่อหมกปลากายแล้วกันน้องบัวลอยอยากกินจัดไป
ขายไม่แพงนะคะยี่สิบบาท
ครับไม่แพงอ่ะ
ใหญ่มาก
ครับ
ซาวบาทซาวบาท
สี่สิบ
สามบาทหรือยี่สิบบาทอ๋อสี่สิบบาทได้ได้เนี่ย
อ๋อสี่สิบอ่ะ เห็นป้ายมันยี่สิบ
อ๋อเป็น
อ๋อนี่นี่
มันมันห่ออะไรยี่สิบ
กระทงเดียวค่ะ
อ่าจัดไปครับสี่สิบบาทนะ
ลูก ยาไม่หลอกลวงเขาไง
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เจ้า
ครับอ่ะไปไปมาได้หลายอย่างละครับ
ขอบคุณนะลูกนะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
ทำอะไรคะหอยทอด
นี่คุณแม่ทำอะไรครับเนี่ย
หอยค่ะคุณยายทำหอยอยู่ค่ะ
อ๋อหอย
หอยทอด
แต่หอยทอด ไม่อร่อยไม่เอาตังค์เพราะจ่ายตังค์ยายแล้วอ่ะ
อ๋อครับโอ้หน้าตาน่าทานมากเลยครับ
คุณยาย
อร่อยจ้ะ
ครับอ่ะ
อร่อยด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
จะมีลูกค้าประจำนะครับขอบคุณครับคุณยายครับ
ขอบคุณค่ะโชคดีนะลูก
ครับ ไปเดินต่อนะครับ
แอนเอาข้าวแตนว่ะ
จิ้งหรีดทอดนะ ข้าวปุกอันนี้ก็ข้าวปุกเหมือนกันเหรอ
โอ้ยสังเกตข้าวแตนเรียงมีดไว้เดี๋ยว
แล้วก็ข้าวแตน
เรียงเม็ดจริงๆเท่าไหร่คะแต่น้ำอ้อยจ้ะ
น้องนึกว่าถั่วเน่าแคบ
ข้าวแตนน้ำอ้อยนะ
สิบบาท มันเรียงเม็ดนะ
เอาเอาโรตีสายไหมชุดเล็กแล้วกันครับอ่ะพอดีรำลึกถึงวัยเด็กครับแล้วก็มันอร่อยจริงๆครับ
มีนอก อ่า ของคุณป้าอร่อยนะเนี่ยพรุ่งนี้จะเสียไหมคะป้า
อาลาวาสวยทมินครับ
ไม่เสียค่ะ
อัน
อืม
ไม่ได้ทั้งวันเลย
ไหนที่ อันนี้เป็นเม็ดเหรอคะ
ค่ะนี่เป็นข้าวเป็นเม็ด
สาวสาวๆก็ยังซื้อของหวานแบบไม่หยุดยั้งนะครับนะ
อันนี้อะไรอย่างนะบ้าบิน
บ้าบินมะพร้าว
ยิ่งดึกยิ่งของหวานนะครับ
ค่ะมีแหนมคุกมีขนมจีนมีข้าวซอย
อ๋อแหนมคุกนะครับ อืมอ๋อนี่ไงแหนมคุกนะครับอันนี้คือ
มีเขียวหวาน
คุกกันสดๆเลยนะครับนะ
จ้ะ
ครับ
สดๆเลย
อันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ยครับ
เนี่ยแหนมข้าวทอดแหนมคุกนะคะ
อ๋อข้าวทอดแหนมคุก
จ้า
ครับ โอ้ หอมๆเลยครับนี่คุกกันสดๆแบบนี้เลยครับ
นี่ไง อืม
หอมครับ
ข้าวซอยนี่เดียว
ข้าวซอย
มีข้าวซอยด้วย
ซอยไก่
ข้าวเส้นข้าวซอย
ข้าวเส้นข้าวซอยโอ้ครับผมครับ
อ่า
ลาบขนมจีนหมูยอครับ <laughs> โอ้หลายอย่างเลยครับเนี่ย
ไปดูหอนาฬิกาแป๊บนึง
น้องรู้สึกว่าชุดน้องจะเด่นมากใส่
ครับ โอ้โหเด่นมากน้องบัวลอย
ชุดไตเด่น
พี่ตั้งใจให้น้องบัวลอยในค่ำคืนนี้เด่นสุดแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินสักพักหนึ่งก็หาที่นั่งกินดีกว่าเนาะ
ค่ะ
นี่ไงหอนาฬิกาพี่โซนนี้เหมือนพี่ยังไม่เคยมานะน้องบัวลอยหรือว่าพี่มาแล้วไม่แน่ใจครับ
จริงเหรอคะ แต่เพิ่งสร้างเมื่อไหร่เองปีปีกว่าสองปีแล้วมั้งคะ
อ๋อเพิ่งสร้าง
ค่ะ
เมื่อไม่นานที่ผ่านมานี่เองครับ
ถ้าหกโมงจะมี ลูกอันตุ๊กตากิ่งกะหลาอะไรแบบเนี้ยออกมาลำสวยมาก
ครับ อืมจ้ะ
บางบางคนก็มาขับรถมารอดู
ครับ
ก็มีค่ะตอนช่วงแรกๆนะคะที่ฮิต
ว้าว ช่วงตอนที่เขาเริ่มเปิดใหม่ๆใช่ไหม
ๆค่ะ
ครับนี่ไง โอ้สวยจริงๆครับ อ่าเดี๋ยวเราเซลฟี่กันนี้แล้วก็ไปหาจุดกินข้าวกันนะครับในยามค่ำนี้นะ น้องบัวลอยก็พาเรามาเที่ยวที่ถนนคนเดินแห่งนี้จาก หนองจองคำเปลี่ยนมาที่หอนาฬิกานะครับ โอ้โหแม่ค้าใจดีมากเรียกเราไปเอาปลาหมึกนะเมื่อกี้เราสั่งทิ้งไว้โอ้โหขอบคุณมากครับ เกือบไปเนี่ยสั่งตั้งห้าไม้เนี่ยครับน้องบัวลอยได้ที่นั่งกินแล้วอืม
กินข้าวปุกจ้ำกันอ๋อ
จ้าครับโอ้โห
น้ำอ้อยนะคะ
น้ำอ้อยนะ
ข้าวปุกงา
ขอโทษนะ
อืมหลายอย่างเนาะครับ
ก ำลังอร่อย อันนี้ปอเปี๊ยะ
หลายอย่างแท้
ปอเปี๊ยะอีกครับเราขอมาตั้งป้อมกินกันตรงนี้เลยดีกว่านะ
นี่ของเบียร์ทริป
ครับต้องรีบกินนะข้าวปูนี้ต้องรีบกินตอนร้อนๆเนาะถึงจะอร่อยนะครับ
อร่อยเหมือนเดิม
ครับเดินกันมาสักพักนึงก็ต้องมาเติมพลังกันนะครับนะ
เหนียวมือ นี่ไงของโปรดบัวลอย
ครับคืออะไรอ๋อไส้กรอกอีสาน
ข้าวผู้ซิ่ง
ข้าวพูซิ่งด้วยครับ
กรอบมาก
ครับอื ม
มีแต่ของมันๆนะวันเนี้ย
อันนี้น้องก็ชอบ
ครับ
ขออ้วนหนึ่งวัน
น้องใส่ลงไปแบบนี้เลยได้ไหม
อ่าได้เลยจ้ะน้องบลอยฟรีสไตล์เลยจ้ะครับ
เทลงไปอ่ะ เพราะว่า
น้อย
อือหือ
<laughs> กรอบ
โอ้โห กรอบๆเลย ครับ
โอ้
ครับ
ลุงจำได้แล้วเปิดดูในโทรศัพท์
อ๋อ ขอบคุณมากครับคุณลุง สวัสดีครับ
กินข้าวด้วยกันค่ะ
จำกันได้ด้วยขอบคุณมากครับลุง ครับ กินด้วยกันครับ
ห้างหลีว่ะคนห้างหลี
ห้างหลีนะครับเนาะ
มาซื้ออะไรคะ
ขายของอะ
สวยงาม
อ๋อ คุณลุงมาขายของอ่าครับ คุณลุงบอกว่าเปิด
ไปทั้งไอ้
ในโทรศัพท์เจอแล้วด้วย
ลาวทั้งอะไรก็เปิด
<laughs> ครับ
ภาคเหนือทั้งแม่
ไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ขอบคุณมากครับ ลาไม่ได้ไปนานแล้วลุง <laughs> ประเทศปิดเนาะ เอาไว้ประเทศเปิดก่อน <laughs> ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ โอ้โห ครับ
นี่นี่ร้อยของใหม่ของใหม่ของใหม่
อ่ะกินกันต่อครับโอ้ คุณลุงดูเราด้วย ดีใจมากเลยครับ
เราไม่เคยกินเลย
เป็นปลานี่แหละเป็นปลาวะมาฝรั่งทอด ที่ชุบเกลือ
มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนในรอบหลายเดือนนะ เกือบหนึ่งปี ซึ่งก็ให้สาวท้องถิ่นพาไปหลายที่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแสงอิง น้องยุ้ย และปิดท้ายที่น้องบัวลอยนะ น้องบัวลอยโผล่มาตอนหนึ่งไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวไว้ข้างหน้าเราไปเจอกันที่เชียงใหม่
เจอกันเชียงใหม่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาน้องบัวลอยไป camping เรื่อยๆ
อ่า
ครับ ก็ค่ำคืนนี้กินกันให้อิ่มกันก่อนเนาะ อืม
ลองชิมเนาะมาเคยกิน
ครับ ชิมก่อน ชิมก่อน
อืม
เป็นไงบ้าง
มะพร้าว มะพร้าวคั่วมะอ้อยอ่ะ
ครับ
กินเรื่อยๆนะหลายอย่างเกินไปอ่ะ
โอ้สาวๆกินกันเก่งมากเลยหลายอย่างเกินไปไม่รู้จะกินอะไรก่อนไม่หวานไม่ไหวอ่ะ
อืมกรอบ
อือหือกรอบๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องบัวลอยจะกลับเชียงใหม่เหมือนกันใช่ไหมจ๊ะเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่นะก๋วยเตี๋ยวโก้ไตมาแล้วนะครับนะ มานั่งร้านก็ต้องมาสั่งนะครับ อือหือขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
กินกับอันนั้น
กินกับอันนี้อร่อยเหรอครับ
เออเออ
ไม่ใช่เอาช้อนตักให้
ยายเขาให้ช้อนมา
อ๋อโอเคนึกว่ากินกับข้าวหมากอร่อย
ชิมก่อนละ
ครับ
คนแล้วก็ชิมก่อน
ครับคุณแม่ครับ ครับผมครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวยายเอาตะเกียบให้
ครับ
ข้าวปุกนี่สุดยอดเลยอ่ะ
อืมบรรยากาศสุดๆเลย
ข้าวปูอร่อยมากค่ะ
โอ้โหเหนียวโตๆมากเลย
มีขายทุกปี
เหนียวโตๆมากเลย
กินไหม
โอ้โห มีแขกไม่ได้รับเชิญมาหาเรา
กินไหม กินไหมไม่ไม่ อ่ะเนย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 
แอบสนใจนะ
ไม่กินแน่เลยอ่ะมันต้องกินแบบ
ครับมา
ปลา
เพราะว่า
หาสาวๆ อือหือ
ต้องขอปรุงมะนาวนิดนึงนะคะ
ครับมาน้ำลอยปรุงมะนาวก่อนครับ
อร่อยทุกอย่างเลย
อ่ะสาวๆกินอะไรต่อครับ
ของกินค้นไต้ออ
อื ม
จะมีส่วนทมินกับอลาวานะคะ
ครับอืม
ดูน้องก่อน
โอ้บัวลอย
เดี๋ยว สั่งอีกถ้วยนะเนี่ย
อือหือ
อืมเนาะ ล้ำมาก
ครับ เพราะอะไรจึงสั่งเบิ้ลนะ
อ่ะไปเทียบชิม
ครับครับก็หลังจาก
อร่อยมาก
ที่เรากินไปโอ้โหเกือบเกลี้ยงนะครับ ก็ซากอารยธรรมเหลือไม่กี่อย่างนะน้องบัวลอยก็ลองข้าวหมากเป็นไงบ้าง
วาลีออ
วาลีออนะ ก็เป็นการกิน อาหารยามค่ำที่ถนนคนเดินย้ายมาจากหนองจองคำนะครับนะ
อ๋อ
ซึ่งหนองจองคำกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความสวยสดงดงามที่หอนาฬิกานะ เราก็ได้ถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับชมแล้วเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าน้องบัวลอยกลับเชียงใหม่เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อาจจะไป camping ไปทำอาหารไปท่องเที่ยวกันที่เชียงใหม่เพราะว่ามีที่สวยๆเยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้ยมีอีกเหรอ
ของหวานยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อ๋อชิมชิมปิดคลิปครับ อือหื
อร่อย
อครับ แล้วก็ใครใครที่มาเที่ยวที่ถนนคนเดินก็สามารถมาอุดหนุน
ใช่ค่ะ
ของคุณยายได้นะชื่อร้านอะไรครับคุณยายครับ
ป้าเหรียญทอง
ป้าเหรียญทองครับอร่อยมากๆครับโอ
อร่อยมาก
ขอบคุณมากค่ะ
้
กินไปสองถ้วยเลยค่ะ
ครับนี่
อร่อยมากคุณยายน่ารักมากแต่คุณยายน่าจะมีที่นั่งอีกหนึ่งที่
ใช่ ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยมี
คุณยายเพิ่มที่นั่งอีกที่นะคะ
ที่นั่งเพิ่มละครับ ยังไง
ลูกค้าน่าจะเยอะมาก
จ้ะยังไงขอขอบคุณน้องบัวลอยมากจ้ะเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะครับ
ยินดีนำๆค่ะ
ยินดีนำๆค่
บ๊ายบาย
ตาตาลอยนี่อิ่มนะคะ
ะ อ๋อจ้ะ
ไม่อันนี้ลีนำนำอ๋อไม่ปะ
ครับ
ดมเลย
ก่อนกลับเชียงใหม่ก็มาทักทายสองสาวไตห้างหลีเต้เต้ค่านะ ไม่สูงอ๋อโอ้สองสาว เป็นไงบ้างน้องแสงยิงไปทำงานมา
ชิลค่ะ
ครับ
มานั่งมานั่งชิวๆต่อ
มานั่งเติมพลังต่อค่ะ
อ๋อ กินอะไรนะ กินเอ่อทาโร่ทาโร่
ทาโร่ปิ้งค่ะ
ย่างนะครับนะครับ
ค่ะย่าง
อ๋อก็พอดีน้องบัวลอยไปเดินตลาดถนนคนเดิน
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ของกินเยอะแยะมากมาย
ของเยอะไหม
โอ้โห
ครับ
ของฝาก
ครับ
เดี๋ยวมีในรถเดี๋ยวไปเลือกเอา
<laughs>
จริงซื้อมาไปยี่สิบกว่าอย่างเนาะ
<laughs> จ้ะ
โอ้
พอดีนึกว่าจะไม่ได้เจอน้องแสงยิงละพอดีเลิกงานเนาะ
ใช่ค่ะ
เลยนัดเจอกันนิดนึงครับมา
แว้นแว้นมาเลยนะคะ
โอ้โหแว้นมาเลยเหรอแว้นมาเพื่อผู้พี่เลยนะ
ดูผมดูผม
ค่ะ
โอ้โหทรงผมเท่มากเลยอะไมเคิลแจ็คสันเลยนะ <laughs> โอเคจ้ะ
ฟูเลย โอ้
ก็เดี๋ยวพี่อาจจะกลับไปที่เชียงใหม่ก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้น้องบัวลอยอะไป camping ต่อเนาะเดี๋ยวไปหาสถานที่ที่สวยๆที่เชียงใหม่
ค่ะ
ค่ะ
น้องๆดูแลพวกเราดีมากนะพาเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นโอ้โหประทับใจ เอาไว้โอกาสหน้ามาเชียงใหม่เดี๋ยวจะดูแลให้เต็มที่เลยเนาะ
ค่ะ
ครับบ๊ายบายครับโอ้ยเป็นไงบ้างอย่าน้ำตาไหลนะ
ไม่สนใจ
ค่ะ
<laughs> ครับไม่สูงค่ะ
ยินดีนำนำ
ยินดีนำค่ะครับว่า <laughs>